วันนี้ครับมารับครอบครัวที่เดินทาง จากกรุงเทพมาสนามบินภูเก็ตนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่เครื่องบินจะลง ก็เลยต้องมาที่นี่ก่อนนะครับ มาที่หาดไม้ขาว ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับสนามบิน จะบอกได้ว่าหาดทรายกับสนามบินนี่ติดกันเลยนะครับ แต่เราก็ต้องขับรถอ้อมมาอีกด้านหนึ่งเพื่อที่จะมาหาดทรายไม้ขาว เพราะว่าเราไม่สามารถเดินมาจากสนามบินตรงๆได้เพราะเป็นเขตห่วงห้ามตรงนั้นนะครับ เพราะที่นี่จะมีเครื่องบิน ขึ้นลงขึ้นลงบินขึ้นนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะถ้าลงก็ลงอย่างเดียว ถ้าขึ้นก็ขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ ในส่วนใหญ่เนี่ยตามข้อมูลที่บอกว่าถ้าเป็นในช่วง8 โมงเช้าถึงเที่ยงหรือถึงบ่ายเนี่ยเครื่องบินก็จะ ลงมาทางนี้นะครับ ซึ่งก็จะโผล่ถ้ามองไกลๆเนี่ยก็จะเห็นลำเล็กๆโผล่ขึ้นมาจากน้ำนะ เนื่องจากว่าโลกมันกลมเนี่ยก็เลยเห็นเหมือนกับคล้ายๆว่าโผล่ขึ้นมาจากน้ำลำเล็กๆ แล้วก็ใกล้เข้ามาเราเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนบางครั้งเนี่ยต้องบอกว่าเกิดความระทึกเลยนะครับ พอเครื่องบินบินมาใกล้เราเนี่ย เราก็จะตื่นเต้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เพราะว่าเครื่องบินเนี่ยมันจะลอยต่ำมาเรื่อยๆ แล้วก็เป็นภาพที่สวยงามครับ รับกับหาดทรายสายลม ท้องฟ้า น้ำทะเลสีครามสีกลมกลืนกัน แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นชาวต่างชาติ วันนี้คนไทยน่าจะมีผมเพียงคนเดียวเท่านั้นที่มา อาจจะเป็นเพราะว่าคนไทยเนี่ยอาจจะดูจนเบื่อแล้วไม่มาแล้วนะครับที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่า มันเป็นสถานที่อาจจะอยู่ในตัวเมืองภูเก็ตเนี่ยคนแถบเนี้ยคงจะมาบ่อยจนชินแล้วล่ะ แต่ตัวผมเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะมาอยู่ทางภาคใต้ เก็บ2 ปี 2 ปีแล้วล่ะพูดตรงๆก็2 ปีแล้วแหละก็เพิ่งมาหาดทรายขาวครั้งนี้เป็นครั้งที่2เพราะว่าครั้งแรกมาเนี่ย ไม่ประสบผลสำเร็จเพราะมีแต่เครื่องบินที่มันขึ้นอย่างเดียว แล้วก็ไม่ได้สัมผัสอย่างใกล้ๆ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมารับครอบครัวที่เดินทางมาทางกรุงเทพที่สนามบินเนี่ยช่วงที่มารอเนี่ยก็มาเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็มาชมเครื่องบินลงนะครับ เพื่อ ให้ เรียกได้ว่าสมอยากจะชมแบบจริงๆจังๆสักทีวันนี้ก็เลยตั้งใจมา แต่ถึงว่าเครื่องบินยังไม่มาเนี่ยก็ไม่น่าเบื่อเลยนะฮะเพราะว่าสายลมแสงแดดหาดทรายที่เนี่ยค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็นอกจากจะมีท้องทะเลฟ้าครามยังมี เรือให้เห็นด้วยฮะเห็นหางเล็กๆเนี่ยฮะ <laughs> เดี๋ยวก็บางช่วงเวลาเนี่ยก็จะพาไป ให้เห็นเรือแบบชัดๆเห็นเรือเห็นเครื่องบินพร้อมกันเลยอะไรประมาณนี้ก็เป็นภาพที่สวยงามมากแต่ยอมรับว่า คลื่นที่นี่น่าเล่นมากๆเลยน้ำใสสะอาดพื้นทรายเรียบ จุดเด่นก็คือตรงนี้สะอาดมากเป็นหาดทรายที่ไม่มี ขยะเลยแล้วก็ไม่มีเต็นท์กลางนะฮะแล้วก็ไม่มี ร้านอาหารนะครับเพราะฉะนั้นที่นี่ก็มาเที่ยวชมอย่างเดียวเลยนะครับเที่ยวชมกับหาดทรายสายลมสีสวย เอกลักษณ์แตกต่างจากหาดที่อื่นเนี่ยที่ตรงนี้ก็จะมีเครื่องบินให้เราได้ชมด้วยเพลิดเพลินดีเปิดประสบการณ์ชีวิตนะครับหลายคนเนี่ยก็นั่งเครื่องบินมาเพื่อจะมา หาดไม้ขาวที่นี่แหละนะครับ ซึ่งเป็นหาดที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งครับเหมาะกับการเล่นน้ำนะ เราหาดที่นี่น่าเล่นมากๆน้ำใสสีฟ้ากิ๊กนะฮะไม่มีเปลือกหอยไม่มีอะไรที่จะมาทิ่มแทงเท้าเราแล้วเราก็สามารถถอดรองเท้าเนี่ยเดินย่ำกับ ผืนทรายนุ่มๆได้เลยนะครับคล้ายๆกับการทำสปาเท้า ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับก็ ช่วงนี้ ได้เวลาแล้วล่ะเครื่องบินก็จะมาอีกแล้วนะครับ ผมจับเวลาได้ดูเนี่ยจะมาทุกๆ15 นาทีนะครับบางทีก็มาทีจนแบบโอ้ยดูไม่ทันละไม่ไหวว่าลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย ซึ่งก็บอกตามตรงว่า มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่ได้เห็นเครื่องบินบินมาหาเราเห็นไหมครับจ้องดูให้ดีครับตอนนี้กำลังมาแล้วอีกหนึ่งลำเห็นไหมครับโอ้โหวิ่งวิ่งผ่านเราแล้วครับแวบ เห็นไหมครับระยะประชิดใกล้ๆนี่เองนะครับ และตามที่บอกครับให้เห็นเรือตรงนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าเรือตรงนี้ก็รอที่จะให้นักท่องเที่ยวเช่าเหมาลำนะครับเพื่อที่จะ ขับวนบริเวณนี้แหละชมหาดทรายนะครับ ก็โอ้โหน้ำเย็นมากเลยครับลงทุนถอดรองเท้า <laughs> เห็นไหมครับเครื่องบินมาอีกแล้วครับพูดยังไม่ขาดคำเลยเครื่องบินมาอีกแล้วครับโอ้โหลำนี้บินลาบมากับพื้นน้ำเลยนะครับแฟบ ข้ามเราไปแล้วนะครับแล้วก็ลงสู่น้ำเรียบร้อยครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วโอ้โหตรงนี้มันถี่มากเลยนะครับโอ้โหมันยังกันนัดกันมาอย่างนั้นเลยนะฮะ ลำนี้เป็นไงบ้างครับ สายการบินอะไรเอ่ยเนี่ยโอ้โห บินลาบพื้นน้ำมาเลยครับทั้งเรือทั้งเครื่องบินโอ้โหนี่ฮะสวยงามมากครับภาพนี้ครับบินผ่านเราอีกแล้วครับแฟบนะครับโอ้โหลงไปอีกแล้วอีกหนึ่งลำนะครับก็เป็นความสุขดีครับถ้าเขาบอกว่าถ้ามาช่วงอากาศที่ไม่ร้อน หรือลมเย็นๆแล้วเครื่องบินแบบนี้จะสวยสวยมากคือไม่ร้อนแต่ผมมองว่ามาตอนกลางวันแบบนี้แหละหาดทรายอ่ะมันต้องท้าทายกันเลย จะแสงแดดหรือจะสู้เราอะไรประมาณนี้นะครับโอ้โหน้ำใสมากครับ น้ำใสจริงๆนะครับ ก็บอกตามตรงเลยว่าวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่มีความสุขมากกับการท่องเที่ยวในหาดไม้ขาวนะครับ ซึ่งหาดไม้ขาวเนี่ยจะอยู่ในตัวจังหวัดภูเก็ตนะครับ ถ้าใครสนใจมาก็จับพิกัดดู ซึ่งจะมาหาดเนี้ยอาจจะซับซ้อนหน่อยนะครับ บางคนก็หลงไปหลงมา แต่ถ้าใคร ตั้งใจเนี่ยมาถึงแน่นอนนะครับอ่ะมาอีกแล้วหนึ่งลำครับเครื่องบินครับ นี่ก็บินลาบน้ำมาเลยครับโอ้โหข้ามเรือมาเลยครับโอ้โหนี่ข้ามเราไปด้วยเลยนะครับ อันนี้นกแอร์ครับสังเกตแวบๆผ่านไปแล้วนะครับ ก็ถือว่ามีความสุขดีครับวันนี้กับการมาชมเครื่องบินนะครับ ถ้าใครยังไม่มาก็สามารถที่จะมาเปิดประสบการณ์ดูเครื่องบินที่นี่ได้นะครับลำแล้วลำเล่าที่บินผ่านเราไปนะครับ และนี่ก็อีกลำหนึ่งครับโอ้ตรงมาถี่เหลือเกินครับ ดูไม่ไหวแล้วนะครับ เอาละถ้ามีโอกาสก็มาที่นี่ได้นะครับ กับหาดไม้ขาวจังหวัดภูเก็ตครับ